ทหารเขมรกลัวตายคาชายแดนค่ะหลักฐานชัดเลยลอบวางทุ่นระเบิดจนนาทีสุดท้ายต้องเกาะเชือกเดินเรียงคิวกลับบ้านใครก้าวพลาดหวั่นบึ้มทั้งกองทัพค่ะ หลังจากที่ไทยเตรียมสั่งคณะทูตทหารไปสังเกตการเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ปราสาทตาควายและจะเดินเกมทางการทูตให้ทหารทั่วโลกบีบเขมรให้ย้ายออกเอาพื้นที่คืนเพราะไทยแสดงออกชัดเจนว่าต้องการสันติภาพไม่อยากรบให้เกิดความสูญเสียแต่ดูเหมือนเขมรจะหิวกระหายการปะทะนั่นแหละค่ะ ด้านพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าของกองทัพที่เข้มงวดเรื่องการลงนามสันติภาพบีบเขมรให้ทำทุกทางรอดูสถานการณ์ก่อนยืนยันว่าเห็นตรงกับรัฐบาลว่าจะยังไม่เปิดด่านและขู่เขมรด้วยว่าหากไม่ทำตามสี่ข้อก็ให้รอดูเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเพราะให้โอกาสมาหลายครั้งแล้วอีกทั้งไทยกัมพูชาทั้งสองฝ่ายจะต้องประเมินร่วมกันอีกครั้งว่าความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างกันได้สิ้นสุดลงจริงหรือไม่เพื่อก้าวสู่ความร่วมมือและสันติสุขอย่างยั่งยืนในพื้นที่ชายแดนในส่วนของกำลังทหารจะปรับลดลงไปด้วยหรือไม่นั้นอาวุธจะมีพลประจำปืนหากถอนอาวุธก็ต้องปรับลดคนไปด้วยก็ไปพร้อมกันแต่ไม่เกี่ยวกับกำลังรบหลักทหารม้าหรือทหารราบพร้อมทั้งย้ำว่าการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่มีขั้นตอนการจัดเก็บซึ่งการขนย้ายก็ต้องอิงกับระเบียบราชการไม่เช่นนั้นก็จะหาว่าไปแอบต้องมีการจ้างเหมาถ้ามีรถอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกินไปจากนี้ต้องจ้างของเอกชนเข้ามา ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะกระทรวงกลาโหมกัมพูชารายงานว่ากองทัพบกกัมพูชาถอนปืนใหญ่อัตราจร เอช วัน ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรพร้อมด้วยรถยิงจรวดหลายลำกล้องไทย เก้าสิบ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรออกจากแนวหน้าในฝั่งอุดรมีชัยซึ่งเป็นข้อตกลงการถอนอาวุธหนักระหว่างกองทัพกัมพูชาและไทยในระยะที่หนึ่งโดยจะขนย้ายอาวุธออกจากพื้นที่ชายแดนที่มีข้อพิพาทของทั้งสองประเทศเพื่อนำกลับไปยังฐานที่ตั้งเดิม สำหรับการเตรียมถอนอาวุธหนักออกจากชายแดนครั้งนี้ดำเนินการภายใต้การสังเกตการและตรวจสอบยืนยันโดยคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า เอ โอ ที เช่นเดียวกันกับ เค ที พี English สื่อกัมพูชารายงานข่าวการถอนอาวุธหนักของกองทัพกัมพูชาออกจากพื้นที่ชายแดนกลับไปยังฐานที่ตั้งเดิมซึ่งถือเป็นระยะที่หนึ่งของแผนการปฏิบัติที่ได้ประสานงานกับกองทัพของไทยกระบวนการนี้กำลังดำเนินการตามแนวชายแดนที่ปราสาทพระวิหารและอุดรมีชัย ล่าสุดบรรยากาศการถอนกำลังพลของทหารเขมรก็เริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านหลายแห่งโดยพบว่าบริเวณใกล้ชายแดนที่ยังมีข้อพิพาทกับไทยเขมรแอบวางทุ่นระเบิดเยอะมากจนสุดท้ายเขมรจะกลับบ้านทหารไม่กล้าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าต้องเอาเชือกมาทำราวให้เดินจับเป็นทอดๆตามเส้นของเชือกเรียงต่อคิวกันไปประมาณหลักร้อยนายเพราะกลัวว่าจะพลาดเดินไปเหยียบทุ่นระเบิดที่ตนเองวางไว้คลิปนี้ก็จะยิ่งเป็นหลักฐานตอกย้ำต่อสายตาชาวโลกว่าเขมรลอบวางทุ่นระเบิดในฝั่งไทยประสงค์เอาชีวิตทหารไทยมาโดยตลอดพอถึงวันที่ต้องแยกย้ายออกจากชายแดนเขมรก็รักตัวกลัวตายเหมือนกันค่ะ